ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass และบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Fighter Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Adventure นะครับผมจะมาพูดถึงอัปเดต 13 หรือในอัปเดตหน้ากันนะครับว่ามีอะไรเข้ามาบ้าง มีอะไรหายนะครับ แล้วก็วันไหนที่จะอัพนั่นเองนะครับก็ขอพูดถึงของที่จะหายก่อนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ส่วนตัวพี่จะคิดว่าเป็นโบรอสนะครับ กับเราตัวรับที่หาได้จาก raid นั่นเองนะครับก็อย่างแรกเลยพี่คิดว่าจะเป็นโบรอสเนาะโบรอสนี่นะครับตัวนี้นั่นเองในอัปเดตหน้าก็น่าจะไม่สามารถหาได้แล้วนั่นเองนะครับก็ใครที่ยังไม่มีก็รีบหากันเนาะนะตอนนี้ยังหาได้อยู่นะครับ ถึงเอฟเฟกต์มันจะยังอยู่ยังมีเอฟเฟกต์อยู่นะครับมันได้เอฟเฟกต์มาแล้วสินี่นะครับมันมีเอฟเฟกต์แบบนี้แล้วเนาะแต่ตอนนี้เหมือนตัวมันยังหาได้อยู่นะเพราะมันตอนนี้มันยัง trade ไม่ได้นะครับ ยังสามารถหาได้อยู่หมดเลยสำหรับตัวรับยกเว้นชิซุยนะครับชิซุยตอนนี้ไม่สามารถหาได้แล้วนี่นะครับสำหรับชิซุยร่างนี้นะนี่เลยนะครับ แล้วก็เมอรินก็อาจจะหายไปด้วย อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็รีบหากันไว้นะครับณตอนนี้นะโอเคประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวที่เหลือจะเป็นพวกปิโกโลก็น่าจะยังหาได้อยู่ อันนี้พี่ก็ไม่ชัวร์ดาคิก็น่าจะหาได้อยู่นะครับ โอเคเนาะประมาณนี้นี่นะครับสำหรับตัวรับหรือว่าของที่จะหายนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับที่จะหายอีกก็ไม่แน่อาจจะเป็นประตูของ high school เนาะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะยังอยู่ยาวแบบเจ้าคริสต์มาสหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่ชัวร์เนาะอันนี้นะครับนี่ Demon Academy Portal ตัวนี้เลย ก็อาจจะหายไปด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันขออภัยด้วยนะฮะเพราะว่าเขายังไม่ประกาศอะไรมาเนาะตรงนี้บอกไว้ก่อนนะครับสำหรับประตูก็มีตัว2ตัวที่พี่แนะนำจะเป็นเจ้าอาเคโนะกับตัวแมวนะครับชื่ออะไรคาเนโกะคาเนกิเอ้ยไม่ใช่คาเนกิคาเนกิคนละตัวนะครับน่าจะโคเนโกะหรือเปล่านะครับแล้วก็ประธานก็น่าใช้นะครับสำหรับรีอาร์ตเนาะ3ตัวนี้นะครับเผื่อใครอยากหา แต่ถ้าได้เป็นอาเคโนะมาแล้วก็ตัวเดียวก็พอนั่นเองโอเคเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับประตูโอเคนะครับประมาณนี้สำหรับของที่จะหายนะครับ ที่ไม่ได้พูดนอกเหนือจากนี้เดี๋ยวรอเขาประกาศอีกทีนึงเนาะว่าจะหายหรือไม่หายนั่นเองเนาะแล้วก็ลูกตาของโกโจยังหาได้ตลอดกาลจนกว่าเขาจะประกาศว่ามันจะหาไม่ได้แล้วนั่นเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเจ้านิ้วนะครับ นิ้วก็ยังหาได้อยู่เรื่อยๆเนาะตรงนี้นั่นเองประมาณนี้สำหรับของที่จะหายก็น่าจะเป็นประตูนะครับ แล้วก็การหาตัวละครนั่นเองครับประตู demon ตัวนี้ก็อาจจะอยู่อีกสักอัปเดตหนึ่งหรือเปล่าหรือว่าเป็นมินิอัปเดตที่จะหายนั่นเองครับแล้วก็อีก 17 วันนะครับ อีก 17-18 วันหรือว่า 2-3 อาทิตย์นะครับ เจ้าพาร์ทเค้กตัวนี้ก็จะหายไปแล้วรีเรียกว่ารีแล้วกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาจะต่อเวลาอีกหรือเปล่าแต่น่าจะไม่นั่นเองเนาะก็ประมาณช่วงกลางๆเดือนเกือบปลายเดือนนะครับเอาประมาณช่วงปลายเดือนนั่นแหละก็จะน่าจะรีนั่นเองนะครับอันนี้ก็นอกเหนืออัปเดต 13 ไปนิดนึงเนาะประมาณนี้นะครับ แล้วก็หอคอยนะครับหอคอยน่าจะรีแล้วในเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เนาะใครที่ยังไม่ไต่ก็รีบไต่นะครับพี่ก็มาเล่นมายันแค่นี้ตอนแรกว่าจะหยุดแค่นี้นะครับ ไม่แน่อาจจะไต่ต่อสักนิดนึงเพื่อที่จะเอาเป็น master นะครับ แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนาะเพราะว่าหอมันดุมากเนาะตอนนี้มีคนไปเกือบ500แล้วนี่นะครับประมาณนี้นะ <laughs> หอก็น่าจะรีนะครับหอน่าจะรีเนาะสำหรับตัวในไข่นะครับใน Star เรียกดาวแล้วกันครับนี่เลย Silver Star ตัวนี้น่าจะเป็นตัวจากโจโจ้นะครับเป็นเจ้า Silver อะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วพี่จำชื่อไม่ได้นะครับวันนี้ขออภัยด้วยเนาะใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ได้นั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้ ก็แล้วก็บอร์ดทัวร์ไอ้บอร์ดไม่ใช่บอร์ดทัวร์สิบอร์ด Infinity ก็น่าจะรีด้วยนั่นเองนะครับใครที่อยากไต่ก็รีบไต่กันเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็มาพูดถึงอัปเดตหน้านะครับจะเป็นเรื่องอะไรมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับอันดับแรกเลยน่าจะเป็นเมะใหม่อย่างที่เรารู้เลยเนาะก็ตัวใหม่ตัว EVO ใหม่อะไรพวกนี้ก่อนที่จะทำการรออัปเดตนะครับทำการรออัปเดตคืออะไรวะ <laughs> สิ่งที่ควรทำก่อนอัปเดตก็คือการเก็บดาวดองไว้นั่นเองนะครับนี่ดาวพวกนี้เนาะเพื่อที่จะทำการ EVO ในตัวหน้าเนาะแต่ถ้าใครไม่ได้รีบ EVO ก็รอดูพี่ได้นะครับเผื่อพี่จะมาทำให้ดูนะครับว่าตัวไหนมันน่าใช้บ้างนะประมาณนี้นะครับโอเคสำหรับเรื่องอนิเมะที่จะเข้ามานะครับต่อมานะครับเป็นเรื่องอนิเมะที่จะเข้ามาเนาะจากที่พี่เคย spoil ไปนะครับที่เคยทำไปนะครับก็จะมีเป็นเจ้า วันพันแมนก็เข้ามาแล้วนะครับพวก7บาปก็เข้ามาแล้วเนาะตอนนี้เหลือ Fire Force กับไอ้นั่นนะครับ SAO แล้วก็จะเป็นเจ้า พี่ลืมชื่อเฉยเลยชื่อเรื่องอะไรวะเนี่ยช่างมันไปก่อนนะครับพี่ลืมชื่อเฉยเลย ก็ ในอัปเดตหน้านะครับเห็นหลายๆคนเจอเป็น spoil เนาะเป็นไข่นะครับเป็นไข่ใน ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าอันนี้พี่ไม่รู้นะเพราะพี่ยังไม่เคยเจอนะครับเป็นไข่ที่ drop อยู่แถวๆตรงนี้หรือเปล่านะ นี่นะครับเป็นเหมือนไข่ในเรื่องของเจ้า Berserker นะครับก็ง่ายๆเลยอัปเดตหน้าน่าจะเป็นจากเรื่อง Berserker เนาะก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นเรื่องอะไรเพราะว่าเขาชอบ spoil มาใน map เนาะสำหรับ dev เกมนี้นั่นเองนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่พี่คิดว่าจะเข้ามาก็จะเป็นพวก Fire Force กับ SAO เนาะแล้วก็นอกกระแสอีกนิดนึงก็จะเป็นเจ้า Fate นั่นเองนะครับก็ต้องรอดูเนาะว่าจะเป็นอนิเมะเรื่องอะไรนะครับแล้วก็ก่อนที่เขาจะประกาศอัปเดตก็น่าจะเป็นวันพฤหัสนะครับพฤหัสเพราะว่าเอาชัวร์เอาแน่เอานอนไม่ได้สำหรับแบบนี้เนาะก็ต้องรอเขาประกาศนะครับพี่ไม่ใช่ dev อะเนาะอันนี้ก็แค่มา spoil มาเดาให้ฟังกันนั่นเองนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนคอมเมนต์นะครับว่าอนิเมะเรื่องหน้าเนี่ยอยากให้เอาเรื่องอะไรเข้ามานั่นเองนะครับก็ลองคอมเมนต์ดูได้เนาะประมาณนี้นะครับแล้วก็แนะนำอีกนิดนึงนะครับอีเวนต์อีสเตอร์ตัวนี้นะครับก็รีบๆทำกันนะใครที่อยากฟาร์มนะครับช่วงนี้แนะนำให้รีบ AFK ฟาร์มไว้เลยเพราะว่ามันได้ทั้งเพชรได้ทั้งไข่ได้ทั้งตัวละครนะครับก็ตัวละครถามว่าทำอะไรได้นะครับแบบเอ้ยพี่ผม EVO ไม่ได้ทุกตัวหรอก มันฟาร์มทองได้นั่นเองนะครับนี่ตัวละ 4,000 เลยนะ นี่นะครับพี่ก็เลยแนะนำว่า ใครที่ขยัน AFK นะครับแนะนำให้รีบทำนะมันได้ทั้งเพชรได้ Star Remnant ได้ทั้งทองด้วยนั่นเองนะครับก็จะเป็นเรื่องดีสำหรับเรานะครับโอเคประมาณนี้เนาะสำหรับการฟาร์มไข่นะฮะพี่พูดเลยของพี่อยู่นะแล้วก็เดี๋ยวในคลิปหน้าน่าจะมาแนะนำเป็นการ AFK นะครับ AFK Infinity เนาะเพราะว่าตอนนี้มีระบบใหม่เข้ามานะครับ AFK ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับโอเคประมาณนี้ ดันไม่หายนะครับดันจะเป็นดันนิ้วหรือดันของ Evo Yuta นะครับแล้วก็ตัวจาก raid ก็ต้องรอดูนะครับว่าพิโกโลจะหายไหมนะครับส่วน Daki กับพิโกโลน่าจะไม่หายนะส่วนตัวพี่คิดว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็เมอร์ลินนะครับเมอร์ลินก็อาจจะยังอยู่อีกสักครึ่ง patch หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ลองดูกันได้นะครับเมอร์ลินเป็นตัว meta แบบ meta 100% แน่นอนนะครับใครที่ยังไม่ทำก็รีบทำเนาะตัวนี้นะครับรีบๆหามาใช้กันได้เลยนะครับสำหรับเมอร์ลินนะประมาณนี้นะครับถามว่าทำอะไรได้สำหรับเมอร์ลินก็จะตีเป็นติด debuff เหมือนสุคุนะนะครับจะเป็น 30% ไม่ใช่ 20% นะครับแล้วก็จะเป็นเวทด้วยไม่ใช่กายภาพนั่นเองนะครับประมาณนี้โอเคนะครับส่วนตัวละครที่แนะนำให้ทำเตรียมไว้ก่อนอัปเดตหน้านะครับส่วนตัวพี่คิดว่าจะเป็นเจ้า ชิการาคินะครับชิการาคิก็เริ่มมาเป็น meta ในช่วงนี้แล้วนั่นเองนะครับโอเคเนาะป่าก็น่าทำนะครับสองตัวที่พี่แนะนำให้ทำหลักๆคือเมทัลไนท์กับป่านั่นเองนะครับเพราะว่าสองตัวนี้โคตรเก่งนะครับ meta ยาวๆแน่นอนเนาะนี่เลยนะครับส่วนตัวเผาก็ลองดูเอานะครับสำหรับอิทาจิกับเอนเดเวอร์นะครับ พี่ทำคลิปเปรียบเทียบไปแล้วแต่ว่ามัน lag ๆบางช่วงก็น่าจะเอามาประกอบคำพูดให้แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมา versus กันเหมือนเดิมนะครับในคู่หน้าอย่างที่เคยบอกไปแล้วเนาะสำหรับตัวไหนดีกว่านะครับซีรีส์ตัวนั้นเนาะก็ในคู่หน้าจะเป็นอิทาจิ unique กับ Endeavor unique นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับเรานอกเรื่อง <laughs> spoil อัปเดตไปยาวแล้วนั่นเองเนาะใครคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเอ้ยพี่ผมว่าเป็นตัวนี้มากกว่านะครับเป็นอนิเมะเรื่องนี้มากกว่าก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้เนาะอยากให้อนิเมะเรื่องอะไรเข้ามาก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ในเจ้า Discord นะครับพี่พูดแล้วก็ไปกี่รอบแล้วเนี่ยช่างมันนะครับใน Discord ตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรมาให้เราโหวตแล้วนะครับจากที่พี่เคยทำ spoil ไปเนาะที่มันเป็นช่องของ เป็นโพลให้โหวตนะครับสำหรับ ที่เป็นชื่ออะไรว่ามาโอนะครับมาโอเขามาทำให้โหวตตอนนี้ไม่ได้ทำให้โหวตแล้วนั่นเองนะครับไม่รู้ว่าทำไมนะก็สงสัยคนเดาง่ายเกินนะครับเขาก็เลยไม่ได้ทำเนาะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไงพี่จะมาสอนไอ้ verify Twitch code ตัวนี้นะครับแบบสั้นๆง่ายๆเนาะนี่เลยนะครับตัวนี้พี่ verify ไปแล้ว ตัวนี้ได้แล้วนั่นเองนะครับก็พูดไว้เลยนะครับว่าเราต้องไปติดตามตัวนี้นะครับ Twitter 2 ตัวนี้เลยนะครับ2 ID นี้2 account แล้วกันเรียกเป็น2 account เนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับพี่พูดมายาวเยอะเกินไปแล้วก็สรุปสั้นๆนะครับอัปเดตน่าจะมาช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์พี่ลืมพูดถึงเวลานี่หว่าน่าจะช่วงเสาร์อาทิตย์นี้นะครับไม่ใช่วันศุกร์แน่นอนนะน่าจะเป็นคืนวันอาทิตย์นะครับก็น่าจะเป็นช่วงเช้าวันอาทิตย์ของเรานะครับน่าจะเป็นช่วงเย็นวันเสาร์ของเขานั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตหน้าที่จะเข้ามานะครับน่าจะเป็น3เรื่องนี้นะ Fire Force SAO แล้วก็ Berserker นะครับก็จากที่เห็นในเฟซเขาโพสต์กันแต่ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับน่าจะเป็นโอกาสที่เข้ามา น่าจะเป็นโอกาสที่เข้ามาคืออะไรวะ <laughs> โอกาสที่น่าจะเป็นนะครับโอกาสอัตราความน่าจะเป็นของอนิเมะก็น่าจะเป็น Berserker นะครับก็ต้องรอดูได้เนาะว่า ก็ต้องรอดูได้อีกแล้ว <laughs> พี่พูดอะไรของพี่เนี่ยช่างมันนะครับเริ่มลิ้นพันแล้วก็ต้องรอดูกันนะครับว่าอนิเมะเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับแต่น่าจะอัปเดตเสาร์อาทิตย์นี้แน่นอนนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับนี้นะครับขอบคุณรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดตามให้ก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ